สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่แม่ทุกๆท่านกันด้วยนะจ๊ะกราบสวัสดีพี่แม่ทุกๆทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เรามาพบเจอกันแล้วนะครับผมกับเพจมนตราพารวยเนาะมาแบ่งปันแนวทางให้กับพี่แม่ทุกๆท่านกันเช่นเคยเลยนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ลงกลุ่มให้มนตราก่อนเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่มให้มนตราก่อนเลยเนาะมาเปิดโชคมาเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดการมองเห็นให้กันเลยนะครับให้พี่แม่หลายท่านเข้ามารับชมไลฟ์สดนี้เนาะจะได้มารับโชคมารับทรัพย์มาเฮงมาปังด้วยกันเลยนะครับเมื่อวานนี้สุดเฮงสุดปังกันเลยเนาะเมื่อวานนี้ก็เก็บกันไปสามรวมนะครับเด้งเด้งโบราณกันด้วยเดี๋ยววันนี้เรามาเฮงเรามาปังด้วยกันต่อนะวันนี้จะเด่นตัวไหนจะรองตัวไหนกันครับเดี๋ยวมารับชมกันให้จบไลฟ์เลยนะมนตารบกวนเวลาพี่แม่กันไม่นานนะครับอย่าลืมนะใครยังไม่ได้ตามมนตามาเจมลิงก์สีฟ้าด้านล่างเนาะที่มนตาปักหมุดไว้ให้ตามมนตากันมาได้เลย ตามมารับโชคตามมารับทรัพย์มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะจิ้มลิงก์สีฟ้าด้านล่างตามมนตากันมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับพี่กฤษณาสวัสดีนะครับผมบอกแชร์แล้วค่ะขอบคุณครับผมขอบคุณทุกแรงกำลังใจเลยเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้มนตานะจ๊ะขอให้เฮงขอให้ปังร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านเลยนะเดี๋ยวรอพี่แม่หลายท่านรอลูกเพจของมนตาเข้ามากันสักครู่เนาะ เดี๋ยวรอรูปเพจของมนตาเข้ามากันสักครู่นะครับก่อนมารับชมกับแนวทาง ของเราวันนี้กับสามนะรวมนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี กันเลยเนาะมัดรวมกันมาเช่นเคยนะตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปเนาะเรามาเจอกันทุกๆวันเลยนะครับผมสวัสดีครับพี่บุญนำเพชรสวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่สมศักดิ์ด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้มนตากันด้วยนะเมื่อวานนี้เป็นไงกันบ้างเมื่อวานนี้เรารับโชคเรารับทรัพย์เรามาเฮงเรามาปังด้วยกันเลยนะอย่าลืมนะครับเรามาพบเจอกันทุกวันเนาะตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเนาะมารับโชคมารับทรัพย์ไปด้วยกันเนาะเดี๋ยวรอพี่แม่หลายท่านรอรูปเพจของมนตาเข้ามากันสักครู่เนาะก่อนไปเฮงก่อนไปปังด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับพี่มหาเฮงสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับพี่ศิษศักดิ์สวัสดีนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้มนตากันด้วยนะฝากมนตาคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่แม่ทุกๆท่านกันด้วยขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆท่านเลยเนาะเมื่อวานนี้เราก็เฮงเราก็ปังเก็บกันไปสามนะรวมกันเลยตั้งแต่น้อยแรกเลยนะเมื่อวานนี้ตั้งแต่น้อยแรกนะครับระหว่างรอพี่แม่หลายท่านเดี๋ยว ไปดูผลงานของมนตาก่อนเลยนะครับเมื่อวานนี้ตั้งแต่นอยแรกนะครับเข้าเลขทูบองค์บารมีตะไคร่นะห้าหกหกห้าแล้วก็มากันที่นอยปกตินะครับนอยปกติเราเมื่อวานนี้เนาะเข้าตัวเน้นกันเลยนะครับเข้าตัวเน้นสี่สามสามสี่แล้วก็เข้าตัวกันสี่เก้าเก้าสี่นะครับเด้งเด้งโบราณกันเลยเมื่อวานนี้นอยปกติเราเด้งเด้งโบราณกันเลยนะจ๊ะแล้วก็นอยสุดท้ายนอย วี พี นะครับผมเข้าตัวจอกันด้วยเนาะเข้าตัวจอกันด้วยสองหกหกสองจอรับโชคจอรับทรัพย์ไปด้วยกันนะครับผมพี่ เราบอกว่าเฮงเฮงครับผมเดี๋ยววันนี้ไปเฮงไปปังด้วยกันต่อเนาะสวัสดีครับพี่ประถาพรสวัสดีนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้มันตาลก่อนเลยนะวันนี้พี่แม่หลายท่านเริ่มทยอยเข้ามากันเลยเนาะเริ่มทยอยเข้ามากันหลายท่านแล้วนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวมันตาพาไปรับชมกับแนวทางสามแนวรวมวันนี้ก็เลยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี กันเลยเนาะก่อนมารับชมแนวทางนะอย่าลืมนะครับใครยังไม่ได้ตามมนตามานะครับสนใจ จิ้มลิงก์สีฟ้าด้านล่างเนาะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับมนตาเปิดรับเข้าฟรีกันเลยจิ้มลิงก์สีฟ้าด้านล่างตามมนตากันมาได้เลยตามมารับโชคมารับทรัพย์ไปด้วยกันเลยนะครับผมสวัสดีครับพี่วยพจน์สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปดูวิ่งลูดตัวแรกกันเลยนะครับผม สำหรับวิ่งลูดเด่นตัวแรกวันนี้ได้วิเคราะห์มากันแล้วนะสำหรับเด่นวันนี้มนตาให้กันเด่นๆเลยมนตาได้วิเคราะห์มาแล้วนะสำหรับวิ่งลูดเด่นตัวแรกวันนี้มนตาให้เด่นกันไปที่เลข แปดครับผมวันนี้สามเนี่ยรวมมนตาให้เด่นไปที่แปดเด้อวันนี้มีแปดมากันแน่สายวิ่งสายรูดนะตามมนตากันได้เลยวิเคราะห์กันแล้ววันนี้มนตาได้ไปที่แปดนะ ระวังเบิ้ลกันด้วยระวังเบิ้ลติดเบิ้ลกันไว้ด้วยนะจ๊ะให้กันแล้วนะเด่นไปที่แปดระวังเบิ้ลกันที่แปดแปดกันเลยนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่พัฒสอนสวัสดีนะครับผม พี่ประธานพรบอกแชร์แล้วค่ะขอบคุณครับผมขอบคุณทุกแรงกำลังใจเลยนะจ๊ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มนตาเนาะเข้ามาแล้วอยู่รับชมกันให้จบไลฟ์เลยนะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆเราจะได้มาเฮงเราจะได้มาปังด้วยกันทุกๆวันเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็เก็บกันสามนะรวมนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันสองรอบเด้อช่วงเย็นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีสำหรับแนวทางราวพัฒนานะใครไม่อยากพลาดแนวทางราวพัฒนาเดี๋ยวช่วงเย็นเรามาเจอกันอีกรอบนะเดี๋ยวช่วงนี้เรามารับชมกันก่อนเลยกับแนวทางสามนะรวมนะครับวันนี้ให้กันแล้วเด่นไปที่แปดระวังเบิ้ลกันที่แปดแปดนะครับผมวันนี้มีแปดมากันแน่ใครรักแปดใครชอบแปดตามมนตากันมาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเจาะตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผม ตัวเจาะวิ่งลูกเด่นตัวแรกวันนี้นะตัวเจาะวิ่งลูกเด่นตัวแรกวันนี้มนตาเจาะไปที่ แปด สองครับผม ตัวเจาะวิ่งลูกเด่นตัวแรกวันนี้มนตาเจาะให้กับเราเด้อเจาะไปที่แปดสองนะครับผมแล้วก็ตัวเจาะตัวตัวมานะครับมนตาเจาะไปที่แปด สามครับผมเด่นไปที่แปดเจาะที่แปดสองแปดสามนะให้กับเรานะสำหรับสายวิ่งสายรูดวันนี้เจาะให้กันแล้วแปดสองแปดสามนะครับแล้วก็ตัวเจาะอีกตัวนะมนตาเจาะไปที่แปด สี่กันเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่แม่ที่เข้ามาใหม่กันทุกทุกท่านเลยนะใครมาใหม่มารับชมครั้งแรกนะยังไม่ได้กดติดตามเพจมนตาพารวยนะครับฝากกดติดตามกันไปด้วยกดติดตามกันไว้เนาะจะได้ไม่พลาดทุกๆแนวทางทุกๆการไลฟ์สดที่มนตามาไลฟ์แบ่งปันให้กันเลยเราจะได้มารับโชคมารับทรัพย์ไปด้วยกันนะครับผมฝากมนตาคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่แม่ทุกๆท่านกันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกันด้วยอย่าลืมตามกันมานะกับลิงก์สีฟ้าด้านล่างที่มนตาปักหมุดไว้ให้กันเลยนะครับตามมากันได้เลยเรามีที่เสี่ยงโชคเรามีแนวทางแบ่งปันให้กับพี่แม่ทุกๆท่านก็เลยรีบจิ้มไปตามตามมนตากันมาได้เลยนะครับผมวันนี้ให้กันแล้วเด่นไปที่แปดนะครับจอให้กันแล้วนะแปดสอง แปดสามแล้วก็แปดสี่เดี๋ยวเราไปดูวิ่งลูกตัวรองวันนี้กันต่อเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่แม่ทั้งสี่สิบสองท่านกันเลยนะจ๊ะสำหรับวิ่งลูกตัวรองวันนี้นะวิ่งลูกตัวรองนี้เอ๊ะเด่นมาที่แปดแล้ววันนี้จะรองตัวไหนเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดบกรอกันแล้วนะครับสายวิ่งสายรูดบกรอกันแล้ววิ่งลูกตัวรองเราวันนี้มนตาให้กันเลยนะจ๊ะให้กันไปที่เลข เก้าครับผมเด่นไปที่แปดแล้วก็รองมาที่เก้านะเด่นแปดรองมาที่เก้าระวังเบิ้ลกันด้วยเด้อ ระวังเบิ้ลติดเบิ้ลกันไว้ด้วยนะครับผมระวังเบิ้ลติดเบิ้ลกันไว้ด้วยวันนี้วิเคราะห์มากันแล้วนะเมื่อวานนี้มาทั้งเด่นมาทั้งรองวันนี้มนตาวิเคราะห์ได้เด่นไปที่แปดแล้วก็รองไปที่เก้านะครับวันนี้มีแปดมีเก้ามากันแน่สามนะรวมวันนี้มัดรวมกันเลยมีแปดมีเก้ามากันแน่ใครชอบแปดใครรักเก้าตามมนตากันได้เลยนะตามมากันได้เลยมีแปดมีเก้ามากันแน่เดี๋ยวเราไปดูตัวเจาะวิ่งลูกตัวรองกันต่อเลยนะครับผม สำหรับตัวเจาะวิ่งลูกตัวรองวันนี้นะจ๊ะตัวเจาะวิ่งลูกตัวรองนี้มนตาเจาะกันเลยนะเจาะกันไปที่เก้า สองครับผมตัวเจาะวิ่งลูกตัวรองนี้มนตาเจาะไปที่เก้าสองนะครับผม สวัสดีครับแม่ที่นาสวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ด้วยนะจ๊ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้มนตาด้วยนะฝากมนตาคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่แม่ทุกๆท่านกันด้วยแม่บอกสามแชร์แล้วจ้าลูกขอให้เฮงขอให้ปังทุกๆวันเลยนะครับแม่ขอให้เฮงขอให้ปังทุกๆวันเลยเนาะมาเฮงมาปังไปด้วยกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเจาะวิ่งลูกตัวรองกันต่อเลยนะครับผมตัวเจาะวิ่งลูกตัวรองตัวต่อมานะครับมนตาเจาะไปที่เก้า สามครับผมเก้าสองเก้าสามนะจ๊ะแล้วก็ตัวจ่อยตัวเด้อตัวจ่อยตัวมนตาเจาะไปที่เก้า สี่กันเลยนะวันนี้ให้กันแล้วเด่นไปที่แปดแล้วก็รองไปที่เก้านะสำหรับตัวเจาะวิ่งรูดเด่นวันนี้มนตาเจาะไปที่แปดสอง แปดสามแล้วก็แปดสี่นะครับผมแล้วก็ตัวเจาะวิ่งรูดตัวรองของเรานะครับเก้าสอง เก้าสามแล้วก็เก้าสี่นะวันนี้มีแปดมีเก้ามากันแน่เนาะใครสายวิ่งสายรูดตามมนตากันมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับพี่พินพรสวัสดีนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์มนตากันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูตัวเด่นตัวฟันเราวันนี้ชุดเด่นชุดฟันนะ คู่เด่นคู่ฟันเราวันนี้นะพระเอกเราวันนี้มนตาให้ก็เลยนะครับให้กันไปที่แปด เก้าครับผมชุดเด่นชุดฟันนะตัวเด่นตัวฟันเราวันนี้แปดเก้าเก้าแปดกันเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บสามรวมจนถึงแนวทางลาวพัฒนากันเลยนะจ๊ะสวัสดีครับสวัสดีพี่แม่ทั้งห้าสิบเอ็ดท่านกันด้วยนะใครมาใหม่นะยังไม่ได้กดติดตามมนตารีบกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมนตาจะได้พาเฮงพาปังด้วยกันทุกๆวันเนาะแนวทางเรามนตาได้วิเคราะห์มากันแล้วนะครับมาวิเคราะห์มาแบ่งปันให้กันฟรีเลยเราจะได้รับโชครับทรัพย์ไปด้วยกันเลยนะเดี๋ยวเราไปดูตัวเน้นกันต่อเลยนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับเข้าตัวเน้นกันด้วยเอ๊ะวันนี้มนตาจะเน้นอะไรนะมนตาจะเน้นตัวไหนนะครับวันนี้ขอให้มาตัวเน้นปังๆเลยเนาะวันนี้ขอให้มาตัวเน้นปังๆเลยนะครับเมื่อวานก็เข้าตัวเน้นสำหรับตัวเน้นตัวแรกตัวเน้นตัวแรกของเราวันนี้นะมนตาเน้นก็เลยเน้นกันไปที่ แปด หกครับผมตัวเน้นตัวแรกของเราวันนี้นะมนตาเน้นไปที่แปดหกนะจ๊ะให้กันแล้วนะตัวเน้นตัวแรกแปดหกนะครับแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวเด้อตัวเน้นอีกตัวมนตาเน้นกันที่เก้า หกครับผมแปดหกแล้วก็เก้าหกนะสองตัวเน้นสองตัวเน้นๆของเราวันนี้กับสามนะรวมมัดรวมกันมาเลยพิเศษปกติแล้วก็ วี พี นะครับเน้นให้กันแล้วเน้นไปที่แปดหกแล้วก็เน้นไปที่เก้าหกเมื่อวานมาตัวเน้นกันด้วยเมื่อวานเข้าตัวเน้นกันด้วยนะจ๊ะเมื่อวานนี้น้อยปกติเรามาตัวเน้นเด้งเด้งโบราณกันเลยวันนี้ก็ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวเจาะขอให้เก็บกันสามนะรวมกันเลยเนาะให้โชคให้ลาภกับพี่แม่ทุกทุกท่านกันเลยนะจ๊ะพี่สมศักดิ์บอกปังทุกวันครับขอบคุณครับอาจารย์ครับผมแค่รูปเพจของมนตารับโชครับทรัพย์ไปกับมนตามนตาก็ดีใจเนาะงานก็ฝากมนตาคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่แม่ทุกทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูตัวกันกันต่อเลยนะจ๊ะเมื่อวานนี้ก็เข้าตัวกันกันด้วยนะมาทั้งตัวเน้นแล้วก็ตัวกันสำหรับตัวกันของเราวันนี้ สำหรับตัวกันของเราวันนี้เด้อมนตาฝากตัวกันกันด้วยระวังตัวกันติดตัวกันกันไปด้วยนะตัวกันของเราวันนี้มนตากันกันไปที่แปด หนึ่งครับผมตัวกันเรานี้ตัวแรกมนตากันไปที่แปดหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็ตัวกันอีกตัวนะครับมนตากันไปที่เก้า หนึ่งครับผมแปดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งนะจ๊ะสองตัวกันกันเลยนะครับเมื่อวานนี้น้อยปกติเรามาตัวกันกันด้วยนะวันนี้อย่าลืมตัวกันติดตัวกันกันมาด้วยแปดหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสามตัวเฮงสามตัวปังกันต่อเลยนะครับจะได้รบกวนเวลาพี่แม่กันไม่นานเนาะจะได้ไปเสี่ยงโชคจะได้ไปรับทรัพย์ไปเฮงไปปังด้วยกันนะจ๊ะอย่าลืมนะใครยังไม่ได้ตามมนตามาจิ้มลิงก์สีฟ้าด้านล่างตามมนตากันมาได้เลยเรามีทุกๆแนวทางที่เสี่ยงโชคให้กับพี่แม่ทุกๆท่านกันด้วยนะตามมารับโชคมารับทรัพย์ไปด้วยกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูสามตัวเฮงสามตัวปังวันนี้กันต่อเลยนะครับผม สำหรับสามตัวเฮงสามตัวปังของเราวันนี้นะจ๊ะสามตัวเฮงสามตัวปังตัวแรกวันนี้มนตาให้กันไปที่ศูนย์ แปด หกครับผมสามตัวเฮงสามตัวปังตัวแรกวันนี้มนตาให้กันแล้วเด้อศูนย์แปดหกนะจ๊ะพี่แม่ศูนย์แปดหกนะวันนี้ขอให้สามตัวปังๆสามตัวเฮงเนาะให้โชคให้ลาภกับพี่แม่ทุกทุกท่านกันเลยนะจ๊ะสวัสดีพี่แม่ที่น่ารักกันทุกทุกท่านเลยเนาะที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเพจมนตาพารวยกันมาด้วยนะจ๊ะสำหรับเลขธูปองค์บารมีตะไคร่เนาะ ใครอยากได้เลขธูปองค์บารมีตะไคร่ครับเมื่อวานนี้ก็เข้าเลขธูปบารมีตะไคร่ตั้งแต่น้อยแรกกันเลยนะครับเลขธูปองค์บารมีตะไคร่เดี๋ยวมนตาจบไลฟ์มนตาจะลงไว้พร้อมกับแนวทางสามในรวมชุดนี้เลยหน้าเพจของมนตาเนาะใครไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันไว้เวลามนตาลงแนวทางนะจ๊ะจะได้แจ้งเตือนให้กับพี่แม่ทุกๆท่านกันด้วยนะครับกดไปดูใต้คอมเมนต์กันได้จะมีเลขธูปองค์บารมีตะไคร่แบ่งปันให้กับพี่แม่ทุกๆท่านกันเลยเนาะเลขธูปเราก็เฮงเราก็ปังกันทุกๆวันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูสามตัวเฮงสามตัวปังอีกตัวกันต่อเลยจะได้รบกวนเวลาพี่แม่กันไม่นานเนาะ สำหรับสามตัวเฮงสามตัวปังอีกตัวนะครับสามตัวเฮงสามตัวปังอีกตัวนะจ๊ะมนตาให้กันไปที่ ห้า แปด หนึ่งครับผมศูนย์แปดหกแล้วก็ห้าแปดหนึ่งนะสามตัวเฮงสามตัวปังกันเลยนะจ๊ะวันนี้พี่วิพจน์บอกว่าขอให้แตกสามตัวเลยครับวันนี้เนาะขอให้เฮงขอให้ปังกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับก่อนจบไลฟ์นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงเย็นนะเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับผมใครไม่อยากพลาดใครมาใหม่กดติดตามกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวมนตาพามาแบ่งปันกันในรอบเรามาเจอกันในรอบเนาะขอเฮงขอปังตั้งแต่สามนะรวมจนถึงลาวพัฒนาช่วงเย็นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนะครับผมสุดท้ายนี้มนตาก็ขอพรนะจ๊ะขอพรองค์บารมีตะไคร่เนาะเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์ให้กับพี่แม่ทุกๆท่านกันเลยที่รับชมไลฟ์สดนี้ขอถูกสองตัวบนสองตัวล่างสามตัวตรงๆรับโชครับทรัพย์ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้มนตาก็ขออนุญาตจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเจอช่วงเย็นกันอีกรอบนะสำหรับลาวพัฒนาสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ